สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องของคำสั่ง if elif นะคะ if elif นี่ก็คือคำสั่งนะคะสำหรับกรณีที่มันมีผลลัพธ์หลายเงื่อนไขนะคะ มีผลลัพธ์หลายแบบนั่นเอง ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของ if else นะคะ if else นี่ก็คือจะเป็น คำสั่งเงื่อนไขที่มีแค่สองเงื่อนไข ถ้าจริงทำข้อหนึ่ง ถ้าไม่จริงทำอีกข้อหนึ่งนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนเป็น if elif นะคะ ก็คือถ้าจริง ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะคะ ก็ทำคำสั่งหนึ่ง ถ้ามันไม่เป็นจริงก็กระเถิบลงมาทำมาเช็คเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้ามันไม่จริงนะคะ ก็กระเถิบลงมาทำเช็คเงื่อนไขอีกนะคะ ก็คือจะเช็คไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าเรามีทั้งหมดกี่เงื่อนไขเนาะ อ่า สุดท้ายเราก็จะมีคำสั่งที่เป็นตัวสำรองเสมอก็คือ else ไว้ปิดท้ายเสมอเนาะ จะได้ไม่ error นะคะอ่ะ นี่คือตัวอย่างโครงสร้างของ if else นะจะขึ้นต้นด้วยคำว่า if นะคะ ตามด้วยเงื่อนไข แล้วก็เครื่องหมายโคลอน แล้วก็คำสั่งถ้าเกิดว่าเงื่อนไขตรงเนี้ยเป็นจริง ต่อมาเราก็จะมีคำว่า elif นะคะ elif นี่ใช้ตัวย่อเป็น elif elif แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไข แล้วก็ตามด้วยโคลอน แล้วก็เป็นคำสั่งหากเงื่อนไขเป็นจริง เงื่อนไขในที่นี้ก็คือไอ้เงื่อนไขของ elif ตัวนี้นะคะอ่ะถ้ามีเงื่อนไขเพิ่มอีกนะคะ เช่นอ่ะเป็นเกณฑ์คิดเกรดอย่างเงี้ย นักเรียนก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มอีก เขาก็จะเพิ่มตัว elif ตัวเนี้ย copy นะคะ วางมาอีกชุดหนึ่งเลย ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขนักเรียนมีเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมจบตอนสุดท้ายด้วยคำว่า else แบบนี้นะ ก็ข้อสังเกตก็คือเหมือนเดิมนะคะ else จะไม่มีการเช็คเงื่อนไขเนาะ เป็นตัวสำรองจะไม่มีเงื่อนไขใดๆ แต่ถ้าเป็น elif จะมีเงื่อนไขนะคะ elif จะมีเงื่อนไขอ่ายกตัวอย่างในตัวอย่างนะครูจะมีการรับตัวแปรมา ครูจะเช็คว่าตัวแปร level เนี่ยนะคะ เป็นมีค่าเท่าไหร่ ถ้า level เท่ากับหนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง ครูก็จะให้มันปริ้นว่าโหมดนี้เป็นโหมดง่าย แต่ถ้าเห็นไหม else if else if นะคะ level ครูเป็นเลขสอง ก็ให้ปริ้นว่าโหมดปานกลาง แล้วก็มี else if อีก ถ้าเป็นเลขสามให้ปริ้นว่าโหมดยากนะคะ ถ้าเป็นเลขสี่ก็ให้ปริ้นว่าโหมดนรกนะคะ แล้วก็ถ้าสุดท้ายถ้าเขากรอกเลขอื่นๆ เช่นสมมุติว่าผู้ใช้เนี่ยกรอกไม่ได้กรอกเลขหนึ่งถึงเลขสี่นอกเหนือจากเนี้ย เช่นผู้ใช้กรอกเลขห้าแบบนี้นะคะ มันก็เงื่อนไขมันก็จะไม่เข้าอันไหนเลย ก็จะมาตกที่ else ตัวนี้นะคะ ครูก็สั่งให้มันปริ้นคำว่าให้กรอกเลขหนึ่งถึงสี่เท่านั้น นี่เป็นต้นนะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างถ้าเกิดว่าผู้ใช้กรอกเลขห้าลงไปนะคะ เงื่อนไขตรงนี้มันก็จะเข้ามาเช็คก่อนละว่า เลเวลเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าครูกรอกเลขห้ามันก็คือมีค่าเท่ากับเป็นตัวเลขห้าเนาะแต่นี่มันเป็นเลขหนึ่งแสดงว่าเงื่อนไขตรงนี้มันก็เป็นเท็จ ถ้ามันเป็นเท็จมันก็จะไม่ทำคำสั่งที่อยู่ใน if ใช่ไหมคะมันก็จะกระเถิบลงมาเช็คข้างล่างนี้ต่อว่า อ่าถ้ามันไม่ใช่หนึ่งแล้วมันเป็นเลขสองหรือเปล่าถ้าเป็นเลขสองมันก็จะทำคำสั่งปริ้นตรงนี้ แต่มันก็ไม่ใช่เลขสองเพราะเรากรอกเลขห้าใช่ไหมคะมันก็จะกระเถิบลงมาดูเช็คเงื่อนไขของ else ตัวถัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเงื่อนไขของ else ตัวสุดท้ายเป็นเท็จ ไม่จริงมันก็จะมาดู else else ตัวสุดท้ายนี้นะคะว่า อ่ามันก็จะมาทำคำสั่งนี้เลยโดยไม่ต้องเช็คเงื่อนไขละ เนาะโอเค อ่าต่อมานะคะครูจะให้นักเรียนลองกดดูตัวอย่างโค้ดก่อนนะ อ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่านโค้ดนะคะลองดูกดรันดูก่อน อันนี้ตัวอย่างในตัวอย่างครูไม่ได้เขียนบอกไว้เนาะมันก็คือโปรแกรมสำหรับ อ่า บวกเลขหรือว่า ให้นักเรียนเลือกได้มันโปรแกรมเครื่องคิดเลขนั่นแหละนะคะเช่นนะคะครูกด enter A ครูใส่ตัวเลขตัวแรกนะคะเป็นเลขห้า ครูก็กด enter มันก็จะให้ใส่ตัวเลขตัวที่สองเนาะครูใส่เลขสอง ครูกด enter อีกปุ๊บ มันก็จะให้ครูเลือกหมายเลขหนึ่งถึงห้านี่แหละครูลืมเขียนบอกนะคะก็สมมติครูใส่เลขหก ครูกด enter ไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า ให้เลือกหนึ่งถึงห้าเอาใหม่นะครูรันใหม่ ใส่ตัวเลขเอาเลขเหมือนเดิมนะคะเลขห้ากับเลข สอง เวลานักเรียนกด enter เนี่ยมันนักเรียนสังเกตตรงโค้ดเนาะตรงนี้มันจะมีเขียวๆบอกก็คือแบบว่ามันรันถึงบรรทัดนี้อยู่ ที่นักเรียนเห็นช่องกรอกข้อมูลเนี่ยมันก็คือคำสั่งของบรรทัดนี้ ก็คือคำสั่งรับ input นั่นเองเนาะอ่าสมมติครูใส่เลขหนึ่งลงไปนะคะ เลขหนึ่งเนี่ยเป็นการบวก อ่าเลขหนึ่งก็คือเอาเลขสองตัวที่เรารับเข้ามาเนี้ยมาบวกกัน อ่าอันนี้ก็คือเลขหนึ่งก็คือเหมือนเมนูเนาะเลขหนึ่งสองสามสี่เนี่ยก็เหมือนเมนู นะคะว่าจะให้เรา อ่า ทำการทำอะไรดำเนินการอะไรกับเลข สองตัวที่เรารับเข้ามาเป็น เอ บี เนี่ยเราจะทำอะไรถ้าเป็นหนึ่งกดหนึ่งก็เท่ากับบวกกดสองก็เท่ากับให้มันลบกดสามก็ให้เท่ากับคูณกดสี่เท่ากับหารและกดห้าเท่ากับ ยกกำลังอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือตัวอย่างโค้ดแต่ครูไม่ได้เขียนโจทย์ไว้ นักเรียนก็ลองเล่นดูว่าอ๋อนี่คือการเขียนโค้ดแบบ else if นะคะ if else if อ่าอันนี้ตัวอย่างที่ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ก็คือเราจะเขียนโปรแกรมประเมินพนักงาน โดยให้เรากรอกตัวเลขคะแนนรวมของพนักงานเต็มร้อยคะแนนนะคะ กรอกไป ถ้าคะแนนรวมของพนักงานนะคะ มากกว่า แปดสิบ มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ ก็ให้แสดงข้อความว่าดีเด่น ถ้าคะแนนรวมมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ก็ให้แสดงว่าเป็นพนักงานดี ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ให้เป็นพนักงานปานกลาง แล้วก็ถ้าน้อยกว่า ห้าสิบ ให้แสดงว่าปรับปรุง ในที่นี้ครูก็มีโค้ดให้แล้วนะคะตัวอย่างนี้เราก็จะต้องเติมอะไรลงไป อ่ะอันนี้คือตรงนี้คือการรับค่าเนาะ รับค่าคะแนนเข้ามาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อสกอร์แล้วนะคะ result นี่ก็คือผลลัพธ์เนาะ ว่าจะเป็นผลการประเมินอะไรทำนองนั้นเนาะ อ่ะอันดับแรกครูก็เช็คก่อนเลยว่าสกอร์เนี่ยมันมากกว่า แปดสิบ หรือเปล่า ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ ครูก็จะให้เขาเป็นผลของเขาก็จะเป็นดีเด่นใช่ไหมคะว่าเป็นพนักงานดีเด่น นักเรียนก็เขียนลงไปดีเด่นในช่องนี้ ต่อมา ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ แปดสิบแล้ว สมมุติครูกรอกไป เจ็ดสิบห้าเนี่ย ตรงนี้เงื่อนไขมันไม่เป็นจริงเนาะ เพราะว่าสกอร์คือ เจ็ดสิบห้า นะมันไม่ได้มากกว่า แปดสิบ มันไม่เป็นจริง มันเป็นเท็จ พอมันเป็นเท็จปุ๊บ มันก็กระโดดข้ามลงมา แล้วก็มาเช็คว่ามากกว่า หกสิบ หรือเปล่า ในที่นี้ เจ็ดสิบห้า ก็มากกว่า หกสิบ มันก็มาจะเอ๋นะคะ มาเจอกับเงื่อนไขนี้พอดีลงตัวเป็นจริงนะคะ ก็ให้มันปริ้นว่าดีใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป else if อีกนะนักเรียนก็เขียนเงื่อนไขต่อนะคะว่าถ้ามันเราไม่ได้ใส่เลข เจ็ดสิบห้า เราสมมุติเราใส่เลข ห้าสิบห้าแบบเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นเท็จละนะคะ ก็กระโดดลงมาทำนักเรียนก็ใส่เงื่อนไขไป นักเรียนคิดว่าเงื่อนไขตรงนี้ต้องเขียนว่ายังไง ก็ลองเขียนดูนะคะ พอนักเรียนเขียนเติมหมดแล้วนักเรียนก็กดรันดูผลลัพธ์ว่าลองใส่เลขต่างๆลงไปว่าใส่ แปดสิบ แล้วมันขึ้นเป็นพนักงานระดับไหนนะคะ อ่ะตัวสุดท้าย อ่ะอย่างอันนี้เราก็จะใส่เป็นสกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ อ่ะแต่ตัวสุดท้ายเขาบอกว่าถ้าน้อยกว่า ห้าสิบ ตัวสุดท้ายเลยนะ น้อยกว่า ห้าสิบ ตรงเนี้ยมันเราครูเขียนตัวอย่างเป็น else ไว้แล้ว ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเขียนเงื่อนไขเช็คอีกก็ได้ เพราะว่าถ้ามันไม่เข้าสามเงื่อนไขด้านบนเนี่ย มันก็ต้องจบที่ ห้าสิบ อยู่แล้วนะคะ มันก็มันก็จะเป็น else ได้เลย เพราะฉะนั้นเงื่อนไขสุดท้ายนักเรียนไม่ต้องเขียนก็ได้ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นปรับปรุงไปเลย สุดท้ายครูก็สั่งให้ print result ออกมาแบบนี้นะคะ หรือนักเรียนจะสั่งปริ้นไปทีละบรรทัดเลยก็ได้นะ เช่นตัว result เอาไม่เอาละ ก็กลายเป็นปริ้นดีเด่นปริ้นดีปริ้นปานกลางปริ้นปรับปรุงแบบนี้ก็ได้ ก็อยู่ที่วิธีเขียนนะคะ อ่าสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้มีสองข้อนะคะ แต่ว่าครูจะให้นักเรียนทำในทำในเนี้ยไปเลยสองข้อเนาะ เขียนไปเลย แต่ว่าในแบบฝึกหัดที่เป็น worksheet เราจะมีแค่ข้อเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปวดหัว ส่วนข้อที่สองก็อยากให้ลองเขียนดูว่ารันได้ไหมนะคะ เอาไว้เอาไว้ท้าทายตัวเองแล้วกันนะคะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำโจทย์เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ครูก็คงไม่อธิบายต่อแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวให้นักเรียนลองศึกษาจากตัวอย่างด้านบนเลย เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง Live Worksheet กันนะคะ Username Password ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะ Python นะตามด้วยเลขห้องแล้วก็เลขที่ อันนี้เป็นตัวอย่างครูก็เลยใช้คำว่าคอมศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ เมื่อนักเรียนเข้ารหัสของนักเรียนไปแล้ว นักเรียนก็จะเจอสมุดเล่มเดิมนะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็ทำแต่ฝึกหัดหน้าหกเออหน้าเจ็ดกับหน้าแปดนะคะ สัปดาห์นี้มีแค่สองหน้า หน้าแรกก็จะเป็นลากวางนะคะ เกี่ยวกับการจัดเงื่อนไขแบบ if else if นะนักเรียนก็ลองลากวางดู ระวังคำว่า else กับคำว่า else if นะคะคำว่า else จะเขียนแบบนี้ e l s e จะไว้ท้ายสุดนะคะ ส่วนคำว่า else if จะเขียน e l i f แบบนี้นะ อย่าสับสนนะคะ อ่านว่า else if เนาะนักเรียนก็ลองลากวางดูนะคะ แล้วก็กด finish เหมือนเดิม แล้วก็มาหน้าถัดไปนะคะ หน้าถัดไปก็คือโจทย์ข้อหนึ่งเมื่อตะกี้เลย โจทย์ข้อนี้นี่ก็คือเราจะเป็นสั่งอาหารออนไลน์ใช่ไหม ให้ผู้ใช้เนี่ยกรอกหมายเลขนะคะ กดหมายเลขลงไปว่าต้องการจะสั่งน้ำอะไรนะคะ หมายเลขหนึ่งก็เป็นชามะนาว หมายที่สองก็เป็นชาเย็นนะคะ ก็ตามเมนูเลย พอกดเลขลงไปแล้วกด enter เนี่ย ก็จะขึ้นมาเลยว่าคุณสั่งอะไรนะคะ เช่นครูกดเลขหนึ่งไปปุ๊บกด enter เนี่ย ก็จะขึ้นมาว่าชามะนาว ถ้าครูกดเลขสี่ก็จะขึ้นคำว่าโกโก้ปั่นแบบนี้นะคะ อันนี้คือโจทย์เนาะ นักเรียนก็ลองเขียนดู ลองลากวางดู ค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ ลองดูตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่แรกโจทย์เขาบอกว่าให้รับค่านะคะ รับค่าเมนูที่เราเลือกมาเนี่ยนะมาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อเมนู ครูก็เขียนโค้ดไว้ให้แล้วนะคะ เมนูเท่ากับ นักเรียนก็ใส่รับค่าเนี่ย เราจะใช้โค้ดอะไร แล้วเราต้องแสดงข้อความอะไรไหม ก็ไปอ่านโจทย์นะคะ ว่าโจทย์เขาบอกว่าให้แสดงข้อความว่าอะไรบ้าง ตรงไหนที่เป็นตัวเน้นครูก็จะใส่ฟันหนูให้นะคะ ว่านี้มันให้แสดงข้อความ นักเรียนก็ไปเลือกนะคำสั่งในกล่องสีฟ้าๆนะคะ มาลากมาวาง อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะมีตัวลวงด้วยนะ นักเรียนใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะคะ อยากให้ได้เต็มทุกคนเนาะทำเสร็จแล้วก็กดส่งนะคะ เหมือนเดิมส่งเสร็จแล้วนักเรียนก็เลื่อนมาแล้วแคปหน้าจอตรงนี้นะคะ หน้าแบบนี้เลยเพื่อให้เห็นทั้งชื่อนักเรียน แล้วก็ให้เห็นทั้งชีตทั้งชีตหน้าปัจจุบันที่เราเราเรียนก็คือหน้าเจ็ดหน้าแปดเนาะแคปมารูปเดียวนะคะ แล้วก็เอาไปส่งในลิงก์เช็คชื่อ โอเคนะ ลิงก์เช็คชื่อเดี๋ยวครูก็จะส่งให้เป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปนะคะสำหรับคนที่ลาหรือว่าไม่สะดวก ในวันเวลานี้แต่ต้องการจะเช็คชื่อในในชั่วโมงนะคะ หรือจะเช็คลาในชั่วโมงเนี่ยนักเรียนก็ล็อกอินเข้ามาก่อนแล้วก็แคปหน้าจอที่เป็นว่างๆแบบนี้แหละยังไม่มีคะแนนเนี่ยเพราะนักเรียนยังไม่มีเวลาทำเนาะก็แคปหน้าจอว่างๆแบบนี้มาก่อนแล้วก็ ก็ไปก็กดส่งได้นะคะ แล้วก็ว่างก็ค่อยเข้าไปนั่งทำ เดี๋ยวครูจะอัปเดตคะแนนเรื่อยๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำลิงก์สี่ห้าหกก็ ให้โอกาสแก้ตัวนะคะพอหมดจากสัปดาห์นี้เราจะจบเรื่อง if แล้วก็ครูก็จะเช็คทั้งแปดแผ่นนะคะแล้วก็จะไม่กลับมาตรวจอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นนักเรียนรีบทำให้เป็นปัจจุบันนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะเรื่องของ if else นะคะ